สวัสดีนะฮะ วันนี้นะฮะเราจะมาเล่นเกม อะไรวะ เกมที่อะไรเออนั่นแหละ มาเล่นกัน
ทั้งต้องย่ำเยี่ยมซ้ำและเมินใสเช่นดอกไม้เหี่ยวเฉาที่ไร้น้ำเหมือนดังนกปีกลาบินร่วงลงหวังแต่ลมให้พัดมาช่วยบินภาวนากี่ครั้งมันก็มาไม่อาจพ้นภัยร้ายที่ยากไกลโลกเลวร้ายหากว่าจะเริ่มเปลี่ยนก็จะลุกมาสู้ดูสักที
ไปแบบ โอ้ย น้องมาเล่นกัน
กุมพลังที่มีและก้าวให้ผ่านใครหัวเราะอย่าไปมองอย่าไปแค่ปล่อยไปทนแค่เหมือนอยู่คอกฟ้าเฝ้ารอถูกกินกลายเป็นดังมาป่ายังจะดีกว่ากำมือที่มีอยู่ลุยไปทั่วหนแห่งระเบิดข้างในที่ซ่อนมันออกมาหากว่าร่างกายถูกตรึงเต็มด้วยความหวั่นก็อย่าได้กลัวและมุ่งใจข้ามาจนเธอเริ่มคลุกกลุ่นยิงไปให้ราหลุดเอาไว้ข้างในมันร้อนจนละลายเตรียมยิงซ้อนในมือไปยังที่ต้องการทำลายที่ศรแห่งเพลิง
ฮัลโหลโอ้โหเหี้ย มา โทษนะฮะเมื่อกี้ เสียงหายนิดนึงมาเรามาเล่นกันเลย เกม ทางเลือก fd.com นะฮะ มา คุณครู บอกให้ ทุกคนเข้าห้องน้ำ ไปก็ได้นะฮะ คุณจะ ไปห้องน้ำ ไม่ดูสถานที่ก่อนนะฮะโอเค อะไรไททัน พูดทัวนั้นเหมือนจะไม่มีเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำชายดิฮะกูไม่ใช่ตุ๊ดนี่
ทั้งต้องย่ำเหยียบซ้ำและเมินใสเช่นดอกไม้เหี่ยวเฉาที่ไร้น้ำเหมือนดังนกปีกลาบินร่วงลงหวังแต่ลมให้พัดมาช่วยบิน
โอเคไปวิ่งไปต่อ เช้าที่ไรน้ำ มา พอคุณทำธุระเสร็จ คุณก็เจอไททัน 5 เมตรอยู่ตรงหน้าห้องน้ำ
ภาวนากี่ครั้งมันก็มาไม่อาจพ้นภัยร้ายที่ยากไกลโลกเลวร้ายหากว่าจะเริ่มเปลี่ยนก็จะ
วิ่งอ้อมไหม <laughs> รอดไปดิ อาหารหมดทำไงดี
สู้ดูสักที
พาเพื่อนไปเซเว่นดิ
พลังที่มีและก้าวให้ผ่านใครหัวเราะอย่าไปมองอย่าไปแค่ปล่อยไปทนแค่เหมือนอยู่คอกฟ้าเฝ้ารอถูกกินกลายเป็นดังมาป่ายังจะดีกว่ากำมือที่มีอยู่ลุยไปทั่วหนแห่งระเบิดข้างในที่ซ่อนมันออกมาหากว่าร่างกายถูกตรึงเต็มด้วยความหวั่นก็อย่าได้กลัวและมุ่งใจ
เราขอความช่วยเหลืออาจจะ คุณเป็นใคร อ่ะโอ้ยฉันเหรอ อะไรวะ โทกิครับ อะไรคุณเอาดาบมาจากไหนฮะ มันไม่ใช่ดาบ ฮะ มันไม่ใช่ คาบนะฮะ คนทำเกมมึงมาแก้
จนเธอเริ่มคลุกกลุ่นยิงไปให้ลาหลุดเอาไว้ข้างในมันร้อนจนละ
<laughs> เห็นดาบดีนะผม มันไม่ใช่ดาบหรอกครับ
เตรียมยิงซ้อนในมือไปยังที่ต้องการทำลายที่ศรแห่งเพลิง
มันคือคัตเตอร์ขนาดใหญ่ เอาไว้ฆ่าพวกไททันครับ พอดีฉันตั้งเป็นกลุ่ม แล้วช่วยกันสร้างมันขึ้นมานะ เราไม่โดดาบนะฮะโอ้โหเราคนดี ในความลับน่าจะตาย ทำไงอ่ะอยู่ตรงนี้เซเว่นนะฮะเอา 5,000 บาทเลย 50 บาทผมก็ยากจนไปเดี๋ยว คุณกลับไปที่โรงเรียนแล้วพบไททันอีก วิ่งกลัว ฮะ ไม่กลัว วิ่งไปขอ อ้อมไปอีกทางดีกว่า เดี๋ยวตายห่านะฮะ ไททันตามคุณมา เยโด นี่มาอีกแล้วนะฮะ
ทั้งโดนย่ำเหยียบซ้ำและเมินใส่
โอ้ยสัตว์เฮ้ยกูเยอะไปไม่ได้กูตบล่วงเลยทิดกำแพงแม่งเลยเนี่ย
ปีกลาบินร่วงลงหวังแต่ลมให้พัดมาช่วยบิน
ไม่เป็นไร
กี่ครั้งมันก็มา
ก็พอประชุม
พ้นภัยร้ายที่ยากไกล
กลับมาแล้วคุณครูชื่นชมคุณ แล้วทุกคนก็ทานอาหาร ทานบ้างเดไอ้ห่า วันนี้คุณนอนที่ไหนอ่ะ ข้างๆนะ เอ้า เอ้า นอนไม่หลับดิ เอ้าเฮียตาย เอาตัวรอดวันต่อไป เยเดโอ้ แล้วก็ เป็นเกมตลกตลกขำๆนะฮะ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะทำอ่ะ แต่ประมาณอีก2 อาทิตย์มั้ง วันที่ประมาณวันที่16อ่ะ ผมจะ cast Dragon Nest เพราะมันมีอาชีพ assassin มาแล้วไง ในเซิร์ฟไทยนะ ไม่ใช่เซิร์ฟเกาหลีนะ เซิร์ฟเกาหลีผมเล่นไปแล้ว ผมไม่ถ่ายแม่ง lag ขี้เชี่ย นะฮะเอ้ย มีคำหยาบก็ขอโทษด้วยนะฮะ ก็ ผมให้ดูเฟซอ่ะ น่ะ ในเฟซผมอ่ะ อันนี้นะคุณ seto นะฮะ คุณมาขอได้ ผมไม่ว่า ผมว่าดอกเนนะฮะ ผมไม่ว่า ผมไม่ว่า เออขี้กูว่าไม่ว่าก็ไม่ว่าไง เออ งั้นก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืม subscribe ด้วยนะฮะ
เหยียบซ้ำและเมินใส่เช่นดอกไม้เหี่ยวเฉาที่
ผมว่าผมไปแล้ว บ๊ายบาย อุ๊ยเฮียโทษ โทษ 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 บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย